สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับก็วันนี้นะครับพี่ๆก็มาอย่างเร่งรีบนิดหนึ่งนะครับพี่ๆเพราะว่าเวลามีน้อยนะเพราะว่า วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ผมเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับพี่ๆน้องก็อาจ จะ เขาเรียกว่าติดๆขัดๆนะครับในการทำคลิปนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างวันนี้ผมไม่สรุปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับผลเมื่อวานนี้เอาแบบคร่าวๆก็แล้วกันเนาะก็คือ4น้อยของเราเมื่อวานนี้นะครับรอบพิเศษมาสายรูดนะครับรูด8เนาะนอย VIP มาเด่นรองนะครับเขาออกเบิ้ลเนาะ00ของฮานอยพัฒนานะครับมารูด9แล้วก็94เต็มๆนะครับพี่ๆน้องเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะก็วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับให้ไปที่เลข0นะครับกับเลข3นะครับ รูดไปที่ เลข3 31 32 37นะครับ เหื่อนะครับร้อนมากเลย01 02 07นะครับ3ตัวนะครับ037นะครับผม ส่วนฮานอยปกตินะครับพี่ๆ ฮานอยปกติวันนี้ผมได้เลข8กับเลข5นะครับผม รูดไปที่เลข8นะครับ81 82 84 51 52 54 3ตัวนะครับ584นะครับผม นะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยนะครับพัฒนากับ VIP นะครับ ฮานอย VIP นะครับผมให้ไปที่เลข9นะครับกับเลข5นะครับรูดไปที่ นะครับเลข5นะครับผม50 52 59 90 92 98นะครับ3ตัวนะครับ952นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับพี่ๆฮานอยพัฒนาผมยังได้ตัวเด่นเหมือนเดิมเมื่อวานนี้เนาะ3 กับ 9 นะครับ ลูดไปที่เลข 9 91 นะครับ 91 90 98 31 34 38 นะครับ 3 ตัวนะครับ 398 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง 4 ฮานอยของเรานะครับ วันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับพี่ๆผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ